ดูแลผิวง่ายๆแต่ปังเพื่อให้ผิวลดการหมองคล้ำและสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะ 1นะคะเพื่อนๆต้องใช้สกินแคร์และมาร์คที่ช่วยในการฟื้นฟูผิวหน้าให้ลดการหมองคล้ำนะโดยการเลือกสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีไนอาซินาไมด์แล้วก็อาร์บูตินนะคะเพื่อทำให้เม็ดสีผิวของเราเนี่ยมันสว่างกระจ่างใสขึ้น ส่วนเซรั่มก็ควรเลือกที่มี hyaluronic acid เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว มาร์คควรจะเป็นสูตรธรรมชาติเลยค่ะที่ทำจากน้ำผึ้งและโยเกิร์ตค่ะ 2 ผลัดเซลล์ผิวเก่าค่ะ ควรทำอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะ โดยการสครับผิวเนี่ยเราควรทำแค่อาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง หรือว่าการผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปโดยใช้พวก AHA BHA หรือเรตินอลนะคะ สูตรอ่อนโยนเพื่อไม่ให้ผิวหน้าเราเนี่ยระคายเคืองค่ะ รับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงผิวนะคะ พวกโอเมก้า 3 จากปลาแซลมอนและถั่ว แล้วก็พวกสารอาหารที่ช่วยสร้างสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นผลไม้สีส้มได้แก่มะละกอ แครอท ส้ม พวกนี้นะคะ จะช่วยให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสขึ้นค่ะ ข้อ 4 ข้อนี้จำเป็นมากนะคะ เพื่อนๆจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนอนอย่างน้อยวันละ 7-8 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายและผิวของเราได้ซ่อมแซมตัวเองขึ้นมาค่ะ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมทำลายผิวนะคะ เช่นการสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์และการใช้มือสัมผัสใบหน้าจะเป็นตัวเร่งทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำขึ้นค่ะ ปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ เมืองไทยเป็นเมืองที่แดดแรงมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องทาครีมกันแดดค่ะ SPF 50 PA 4 บวกขั้นต่ำนะคะ แล้วเพื่อนก็จะมีใบหน้าที่สว่างกระจ่างใสขึ้น ถ้าเพื่อนๆทำตามครบ 6 ข้อตามที่หนุ่ยแนะนำแล้วเนี่ย รับรองว่าเพื่อนจะมีผิวหน้าที่สดใสกระจ่างใสไม่หมองคล้ำอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบบทความนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดคอมเมนต์ ถ้ามีอะไรที่อยากให้หนุ่ยนำบทความดีๆ หรือทริคแนะนำอะไรนะคะ กดแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ที่สำคัญกดแชร์และกดติดตาม Look@MebyBP ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ love